สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม NANDORN นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะครับผมกับ คำค้นหาแมพคนไทยนะครับทุกคนซึ่ง แต่ก่อนผมเล่นแมพคนไทยบ่อยมากนะทุกคนนะเพราะว่าแต่ก่อนนี่คือแบบแมพคนไทยมันเยอะมากนะครับนะถ้าทุกคนถ้าใครถ้าทุกคนถ้าใครบือบือบาบานะครับถ้าใครที่แบบว่าติดตามผมมาตั้งแต่แบบ เริ่มต้นเลยนะครับก็น่าจะรู้นะครับน่าจะบิดจะจับปะจ้าน่าจะรู้ดีนะครับว่าผมเนี่ยก็เล่นแบบคนไทยมานะครับโดยตลอดแล้วก็มารีวิวนู่นนั่นนี่คือจริงไม่ได้รีวิวอะไรหรอกคือแค่แบบเข้าไปเล่นนะครับแล้วก็อัดเล่นๆนะครับแล้วก็พูดนั่นพูดนี่ไปนะครับเนี่ยสวยดีอันนั้นสวยดีอันนั้นโอเคอันนี้สุดยอดมากเลยอันนี้สร้างได้ดีมากอันนี้สุดยอดมากแบบนี้สวยมากอะไรประมาณนั้นนะครับวันนี้ผมก็เลยแบบว่าลองค้นหา คำว่าแมพคนไทยดูนะครับนะเผื่อมันมีแมพที่มันน่าสนใจ นะครับซึ่งมันก็มีหลายแมพอยู่นะมี City Banna นะทุกคนแล้วก็อะไรอะจุดพักใจเฮ้ยจุดพักใจอันนี้รู้สึกว่าผมเคยเล่นมาอยู่นะ เคยเล่นอยู่นะแต่ว่าไม่ได้อัดนะครับไม่ได้อัดคลิปนะครับศาลาพักใจอันนี้ผมก็เคยเล่นนะ อะไรเนี่ยสุมสลุมซุมตัวอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยโอเคนะครับอ๋อ เฮ้ยเอ้ยเอาเฮ้ยเอาไอ้วันเต้ อ้าวเอาเน็ตกระโปกเฮ้ยลองนี่ไหมอะทุกคนลุงตู่ดังชิวๆเฮ้ยผมเกิดมาแล้วทุกคนโอ้เอาทำไมว่าเกิดมาอยู่ในน้ำเฉยเลยเนี่ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ มัน map อะไรอ่ะอันนี้คือ map อันนี้นะทุกคน map อะไรไม่รู้ครับทุกคนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงด้านล่างคลิปเลยนะครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย คืออะไรอ่ะทำไมเป็นอย่างเงี้ย อันนี้เป็น map นั่ <laughs> งชิลกับลุงตู่อ้าวลุงตู่อยู่ไหนวะ เฮ้ยผมหาลุงตู่ก่อนเนี่ย หาลุงอะลุงอยู่ไหนวะ ลุงกินพิซซ่าอยู่หรือเปล่า แต่ว่าร้านมันปิดอะ ผมจะเข้าไปหาลุงได้ไงอะลุงไม่อยู่นี่แต่ก่อนผมก็จะแบบนี้นะ นี่ย้อนไปเมื่อ3 ปีที่แล้วกันดีกว่านะครับ เราจะมาเปิดคลิปตรงไหนดีอย่างนี้นะครับ ผมก็จะไปหาที่นั่งนะครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ผม NANDORN นะครับส่วนที่เราอยู่ในเกม Roblox นะครับกับ แบบที่มีชื่อว่าจุดพักใจนะครับ แล้วก็ นี้นะครับก็เป็นแบบคนไทยอีกเช่นเคยนะครับโอ้นี่มี VIP Zone ด้วยโอ้แต่ต้องเสียเงินนะครับ อะไรวะ <laughs> อีเวนเอ้ย ไม่อะอันนี้ที่ donate อันนี้ donate ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ donate ได้นะครับ นี่ก็นี่นะครับ Donate ได้นะครับไอเวนถ้าทุกคนไม่เชื่อก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าผมได้นะทุกคน ไอเวนคือแบบทำไปได้ยังไงอะรีวิวแมพคนไทย ไอเวน แล้วนี่ใคร coming soon ครับใครอะไรวะแต่ก่อนผมพูดอะไรไปก็ไม่รู้อะแบบแต่ก่อนผมทำไปได้ยังไงวะ แบบพูดนั่นพูดนี่แบบว่าผมเห็นอะไรผมก็พูดอะนะแบบ อันนี้มีที่นั่งด้วยนะครับแล้วก็นั่งชิวๆคุยกันได้นะอะไรประมาณนั้นอะ เฮ้ยพูดไปได้ยังไงวะ ไอเวน ไม่ก็ต่างจากตอนนี้มากตอนนี้ก็แบบเล่นเกมอื่นไปด้วยRoblox โคตรน้อยเลยครับทุกคน นะก็มีคนบางกลุ่มที่แบบว่าเรียกร้อง Roblox เนี่ยทุกคนเนอะก็ไม่รู้อะนะ ซึ่งเอาจริงๆนะตอนแรกก็ตั้งใจจะมาหา map แล้วก็อัด map ดีๆนะทุกคน เอาแบบจริงจังจริงจังหน่อยแต่ว่า ไม่รู้สิอยู่ๆก็นึกถึงแมพคนไทยนะก็เลยแบบลองมาดูนะซะหน่อย นะครับก็ต้องบอกเลยว่าน่าจะพัฒนากันแบบไปแบบ ล้นหลามแล้วแน่ๆเลยนะครับน่าจะแบบไปไกลแล้วนะครับแต่ก็ไม่รู้นะว่าแมพคนไทยตอนนี้ ไปไหนหมดนะผมไม่รู้อ่ะผมไม่ค่อยเจอแมพคนไทยใน Roblox เลยตอนเนี้ย นี่อะไรอ่ะมีเขาเข้าไปไม่ได้อะไรวะ ทำไมไม่ให้ผมเข้าอ่ะทำไมอ่ะทำไม ผมถึงเข้าไม่ได้อ่ะอันนี้จุดพักใจนะทุกคน นะก็เหมือนจะเป็นที่นั่งชิวๆนะครับก็นี่ก็เป็น map ที่2ที่3ผมไม่รู้นะครับแต่ว่าวันนี้เรา อยู่กันในวันนี้เรา <laughs> อะไรวะก็ตอนนี้เราก็อยู่กันใน map City Banna นะครับนะที่ผมอ่านผิดมาตลอดนะที่แบบผมเคยเห็นเผลอเป็นCity บ้า banana อะไรประมาณนั้นไม่รู้ดินะ เห็นเป็น City Banana นะตอนแรกอะ <laughs> อันนี้ City Banna อะไรอะ ร้านขายรถ get in โอ้มีรถขายด้วยเหรอ อะไรบ้างวะเนี่ยโอ้โหมันมั่วซั่วไปหมดเลยทุกคนผมแบบ what the hell เลยอะไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> อะไรอะ กดกลับบ้าน ผมมีบ้านด้วยเหรอเอ้ามีบ้านแต่ตอนไหนวะ อ๋อซื้อ no one ไม่มีใคร เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีอะไรทำอ่ะต้องกวาดบ้านอย่างเงี้ย อย่าง <laughs> งี้ต้องกวาดบ้านเฮ้ยเปิดเพลงด้วย Between the lines because I miss you all the time Yo so stay away ไม่ใช่อ่ะร้องผิดแต่เวนเฮ้ยมีคนมีไก่ด้วยเฮ้ยฟีดได้ด้วยเหรอเลี้ยงได้เหรอ เอ้าแล้วผมไม่มีเหรอบ้านผมไม่มีไก่เหรอบ้านผมอยู่ในวัดเลยนี่ไงผมมีไก่ เฮ้ยได้เงิน เฮ้ย Open Boom Box โอ้ Boom Box 50เลยเหรอไม่เอาอะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์รู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจนึกคิด ไอผมมีโทรศัพท์อ่ะทุกคนเล่นอะไรในโทรศัพท์ได้วะ เดี๋ยวแชทโลก O I O I O I O E อะไรเกิดเฮ้ยโทรได้ไหมโทรดิ โทรดิมั่วซั่วไอเวนเนี่ยหากคุณจะทำความผิดไปใดๆก็คือในเกมนี้เราจะมีต้องไปการบทปัญหากรณีไว้ที่มันได้นาเดี๋ยวทุกคนในขั้นในมันกรณีสร้างหากไม่ได้ต้องอยากดูมันกรณีเคารพของกันก็ด้วยนะครับนะครับอ๋อมีกฎด้วยอ๋อห้ามด่าผู้อื่นห้ามใช้ Explorer และป้าสิบนะครับห้ามนะทุกคนนะอันตรายมากๆนี่อะไรโรงเรียนทำไมไม่มีใครมาโรงเรียนเลยอ่ะ เฮ้ยนี่ไงคุณครู โอ้นี่คุณครูเหรอเนี่ย คุณครูเอช ใครอะไรไม่รู้ครับ start เฮ้ย start เลยเหรอ5 4 3 2 1ไป เอา <laughs> เฮ้ยเอามาเก้าอี้มาทำไมอ่ะเอา <laughs> มันเอาเก้าอี้มาทำป้าอะไรวะไอเวนเก้าอี้หัวตูดลงไป <laughs> อารมณ์ดี ไม่ได้โมโหเลย เฮ้ยโอ้นักข่าวโอ้ยโอ้คนดังเลยเนี่ยโอ้คนดังเลยโอ้ยเวนนักข่าวลุมล้อม นี่อะไรเอ่ย อะไรวะเนี่ยเอา ผมเป็นนายกแล้ว ทุกคนผมเป็นนายกแล้ว ผมเป็นนายกแล้วล่ะ เอ้า <laughs> เสียงตายแล้วนั่นน่ะบ้านขนมอะไรวะบ้านขนมอะไรวะโอ้ my god มีโอ้ยมีขนมบุหรี่ <laughs> ขนมบุหรี่เวน อะไรอ่ะอันนี้15 บาทโกโก้ปั่น อุ้ยดื่มมาแล้ว อะไรวะนี่ดื่มนี่อันนี้ดื่มจริงๆ โอเค เรียบร้อยอันนี้อะไรอ่ะ30 บาทเฮ้ยขนมชั้น ขนมชั้นเย่ขนมชั้นกินขนมชั้นกันอุ้ยชั่งน้ำหนักได้เหรอ เฮ้ยอะไรวะตกใจหมด เฮ้ยเดี๋ยวนะขึ้นไปเหยียบดิผมน้ำหนักเท่าไหร่วะ เอาขึ้นไปเหยียบก่อนน้ำหนักเท่าไหร่135ก็บ้าแล้วไอเวน63เนี่ยสุดยอด <laughs> ไอเวน จะมาหาอุ้ย เอาพี่ตูนมา <laughs> ขอบคุณที่ไม่รับถุงพลาสติกครับ แต่ว่าทุกวันนี้เขาก็ยังให้ถุงพลาสติกอยู่นะ welcome
ขอเช็คใบขับขี่หน่อยครับ
ฮะ
ขอเช็คใบขอเช็ค อ่ะ
ได้ค่ะ
ไม่ให้เช็คครับไม่ให้เช็คครับ
ขอเช็คใบขับขี่หน่อย อ๋อไม่เช็คเหรอครับ
เขาผมว่าเช็คออฟผ
น้อย
มอันนี้ผมแบบว่าอ๋อผมแบบว่าอันนี้ผมไม่ต้องใช้ใบขับขี่ครับอันนี้เฮ้ยมันมีคนหน้าอะไรวะนั่นน่ะ เอ้ยเอา ไอ้ซีเจ เอ้ยมีคนเป็นซีเจ
อ๋อขอบคุณมากครับน้อง
อะไรวะเนี่ย
Let's go.
เอ้ยมีวัวด้วยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวจับไปทำนมโคเลยเฮ้ยเขาไม่มีใครก็สนใจนะ ก็แบบว่าจริงจังกับการปฏิบัติหน้าที่มากเลยครับแต่หน้านี่ไม่ให้เลยนะครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คนขับรถเมล์กันนะครับวันนี้เราจะมาถามความรู้สึกของเขากันนะครับว่าเขารู้สึกยังไงกับการที่ต้องมาโดยสารผู้คนมากมาย งงงงงงอะดิงงงง งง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 
เออไอ้เหี้ยงงจริง สวัสดีครับผมไมเม็ดเน็ตนะครับเม็ด
วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์การเลือกตั้งนะครับว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีหรือไม่นะครับ ในวันที่10 พฤษภาคมนี้นะครับ
ก้าวไกล ต้องตายก้าวไกลพี่เดี๋ยวผมแยกเซลละ
อ๋อสวัสดีครับผมอ๋อสวัสดีครับผมเฮียนะครับ
<laughs>
<laughs> หมายถึงเฮียหมาย
คนเหี้ยอะไรชื่อเฮีย
เฮีย
อุ้ย
ไอ้เฮีย
อุ้ยดูหน้าเขาดิ
เอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิ มิสเตอร์บีมิสเตอร์บี
มิสเตอร์พีท
อุ้ยมิสเตอร์ บีตัวจริงดูหน้าเขาด้วย
My name is Mr. Beast
ปลาหมึกไหมปลาหมึกไหม
แสนเหรียญ
ปลาหมึกอ๋อไม่อยากได้ปลาหมึกครับอยากได้จิ้งเหลนสองตัวเลยครับ
ไม่ได้
<laughs>
แพง
อะไรนะพูดใหม่
ไอ้ป๊อปนั่งนี่ ไอ้ป๊อปปากขอโทษนะครับปอบปอบไม่ดีด้วยเลย ปลาหมึกไหมปลาหมึกไหม
อะไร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 
ลุงกินข้าวอยู่นะหนูนะอย่ามากวนลุงนะลุงกินข้าวอยู่นะ ลุงกินข้าวอยู่นะลุงกินข้าวอยู่นะหนูนะ มีมารยาทเลยนะหนูนะขี้ตู้บ่ขี้ตู้บ่สองตัวน่ะ
ไม่เอาอะเหม็น
ตาก่อนตาไม่เจอตาไม่เจอ
ปั่นเพื่อพ่อ
ปั่นเพื่อแม่
<laughs> 8 โมงแล้ว8 โมงแล้วเข้าแถว โอ้ยเพิ่งซื้อลูกชิ้นมากิน
ธงชาติและเพลง
จะเข้าแถวแล้ว
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
เกือบไม่ทันเกือบไม่ทัน
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
โอ้ยเพฟโอ้ยโอ้เล่นโอ้เล่นไม่เป็นเลยโอ้ ขายถั่วครับขายถั่วครับใจเย็นก่อนครับสงบสติอารมณ์ก่อนครับ ขายถั่วครับ ขายถั่วครับเอาผมหิวตายเลยครับไม่มีเงินครับไม่มีเงินไปกินข้าวโอ้ ขายของจนหิวข้าวตาย
ถั่วครับถั่วถั่วใครไม่รู้แต่คุณรู้ขอ
<laughs>
อ้าว อ๋อ แล้วเองจะหัวเราะใส่กันทำเพื่ออะไร โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
อ้าวตำรวจมาเอาเรียบร้อยเรียบร้อยคุณไม่รอดแล้ว คุณปลอมตัวเป็นพระแบบเนี้ยคุณไม่รอดแล้ว
รถผม
ปลอมตัวเป็นสามเณรเนี่ยไม่รอดแล้ว
เชี่ยเงียบดิซ้อนท้ายซ้อนท้ายหน่อยที่ครอบหน่อย
ไปไหนครับเนี่ย
ด่ากัน
ไปไหนไปไหนไปไหน ผมจะไปขายของแล้วเนี่ย
เฮ้ยกูอยากฟังเขาด่า
โรตีครับโรตี เห็นละ10 บาท ขอบคุณครับ
แฟนที่เขาจะเข้ามาล่าสุดอ่ะไม่ได้มาคนเดียวเว้ยเขาจะมา
กับกูเปล่า
4-5 คน
เขาจ้องจะเล่นคุณครับขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยไม่อร่อยเลย
อ้าวคุณพูดอย่างนี้ได้ไงเนี่ยผมทำมาดีมากเลยนะ เฮ้ยคุณอ่ะกินคุกกี้ให้เสร็จก่อนแล้วก็มากินโตเกียวผมเอ้ยไม่ใช่ค่อยกินโรตีผม
ติดใจติดใจ
เฮ้ยติดใจอุ้ยขายหมดแน่เลยวันนี้
ไอ้เหี้ยรสชาติเหมือนไอ้เหี้ยรสชาติเหมือนไอ้เหี้ยขยะไอ้สัส
แล้วมึงแดกทำไม
<laughs> เพื่อการกุศลนะ <laughs> การกุศล
เพื่อตีนไหน
<laughs> ชิ้นสุดท้ายใครได้ชิ้นสุดท้ายนี่แฟนสวยไปละ
พี่ไปเติมของพี่ไปเติมของยังรักอิสระอยู่ใช่ไหม
ครับ
ไอคนขายโรตีลงไป
เฮ้ยมีคนเตะบอล นี่เตะบอลเตะบอลนี่วัวเตะบอลเวียวัวเตะบอลเป็นด้วย วัวก็เตะบอลเป็นกับเขาด้วยเหรอเนี่ย เพิ่งเคยเห็น โอ้โห นี่เข้าโกไปแล้ว
โอ้โห
โอ้
ใจเย็นน้องเดี๋ยวเจอโรนลโดน้องโอ้
เฮ้ยเจอเมสซี่เดี๋ยวเจอเมสซี่เอ้า
โรนลโดลายวัว
นี่เมสนี่ นี่เมสซี่ต้องเจอเมสซี่ นี่เมสซี่เมสซี่เมสซี่
บอลโลก
มิชีมิชีมิชี
ประตูอย่างนี้ประตูอย่างนี้อุ้ย เหนียวเป็นกาวเลยเว้ย
เออ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเอาเฮ้ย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 แย่เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้ลูกบอลแล้วนี่ลูกหนา
อ๋อโอ้ยไม่เอาครับไม่เอาครับขอบคุณครับเอาอะไรวะอะไรเนี่ย เอ้าแตกแล้ว
อะไรแตกเรา
อ๋อระเบิดครับระเบิด อย่าเพิ่งคิดไปไกลครับอย่าเพิ่งคิดไปไกล อะ
ไปหนึ่งนะ เราพูดอะไรนะ
ลืมไปเถอะครับ ช่างมันเถอะเรามาเตะบอลกันดีกว่าเอ้ย
จะลืมอะไรได้เนี่ยสิ่งดีๆที่เรารู้จักกันเนี่ย ลูกปืนไง
เฮ้ย นายทำแบบนี้ไม่ได้นะ เฮ้ยเอาหมายจับเอาโดนหมายจับเอาเรียบร้อยเรียบร้อยโดนหมายจับเรียบร้อย
เอา
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยนายโดนจับแน่
ไม่โดน
จับแน่ โดนแน่โดน มะพร้าวจับแน่โดนมะพร้าวจับแน่เอา
นี่ไงนี่ไงโอ้โหหน่วยซิลระดับนี้ตำรวจอย่างนี้จะสู้ได้ยังไงเนี่ยดูนะ
เอา เฮ้ยตำรวจมะพร้าวทำไมกระจอกจังวะ ตำรวจมะพร้าวทำไมกระจอกจังเลยโอ้อะไรวะเนี่ย คุณกระตืบเขาทำไมนั่นน่ะ ไปกระตืบเขาทำไมฮะกระตืบเขาทำไมอ่ะ
เขามายุ่งกับเราไปดิ
ไม่เขาจะจับผมไง
ก็ไม่ต้องไปสนใจเขานะไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปสนใจเข้าใจไหมวัวนี่มันกวนทีนมากครับทุกคน
Hi, how are you today?
Today thank you and you
What are you say?
I say จังปังมากนะ
พวกเราสองคน จังปังบักนะ What is that?
It's ภาษาเทพ you know <laughs> ภาษาเทพ
Wow, it's so amazing.
<laughs> Who are you?
อะไรอะทำ
Hey,
You
อะไรกันอะ
who are you? What are you talking? I don't understand what you say.
What do you mean, bro?
เออมันต้องเข้าใจ
What did you say?
ใจ
Hey, what did you say?
เออ เอ้ยไม่ได้พูดอะไรหรอก
โอเค งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เรา จบไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับนะสำหรับเกม Roblox นะผมนะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเล่นแมป City Banna นะก็สามารถมาเล่นได้นะ My God ตอนแรกผมคิดว่าจะไม่มีคนแล้วนะไอเวนตอนแรกคือแบบมีอยู่แค่4คน5คนเองอะ เอาไปเอามาคือแบบมีคนโคตรเยอะนะครับแมปเนี้ยไอเวนโอ้คือแบบอยู่ๆคนเยอะมากครับทุกคน อยู่ๆคนก็เยอะขึ้นนะครับทุกคนแล้วก็มามั่วสุมกันอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ย ก็แมปนี้เลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ตรงด้านล่างคลิปเลยนะผมนะก็โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมนะก็มาเล่นให้หายคิดถึงกันนะเกม Roblox นะผมนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะผมนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ